ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาแนะนำเวลาที่เราไลฟ์สดนะครับ เล่นดนตรีเนี่ย จะมาดูกันว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ ก็สิ่งสำคัญเลยนะครับ เวลาร้องเพลงเล่นดนตรีไลฟ์สด ก็จะต้องมีมิกเซอร์ ต้องมีมิกเซอร์ช่วย อย่างกีตาร์ไฟเนี่ย เราต้องมี mix ควบคุมระดับเสียงความดังของเสียงนะครับ จะได้ control ได้ง่ายขึ้น มิกเซอร์ก็มีหลากหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับ แต่ถ้าเราไม่ค่อยมีเงินเนี่ย เราก็เอา mix mix ธรรมดาก็ได้ครับ ราคาราคาสองสามพันเงี้ยโอเคละ อย่างที่ผมใช้นี่ก็จะเป็น mix ของจีนนะ mix จีนซื้อมา สองพัน กว่าบาท ฟังเสียงดูก่อนแล้วกันนะ อ่ะ เช็ค อ่ะ นี่ครับ คือจะ mix ตัวนี้ครับ สองพัน กว่าบาทเนี่ย เสียง แต่มันผ่าน Audio Interface นะ
นี่คือตัวอย่าง Audio Interface นะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้จาก mix ตัวนี้ครับ มันจะมีสาย ยู เอส บี ตัวนี้ แล้วก็ลิงก์เข้าคอม เข้าที่ ยู เอส บี คอมพิวเตอร์นะครับ
ถ้างั้นผมเอาเสียงเข้าคอมไม่ได้ ก็ต้องผ่าน Audio Interface ด้วย ฟังเสียง เอฟเฟกต์ของ mix ตัวนี้เหรอ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ เสียงเอฟเฟกต์ mix ราคา สองพัน กว่าบาท มีเสียงเอฟเฟกต์ให้ แล้วก็ต่อเอฟเฟกต์ข้างนอกเข้าด้วยได้ เข้า เข้ามาด้วยได้เลย มันมีช่องเอฟเฟกต์ให้เสียบแจ็ค แล้วก็พ่วงกับเอฟเฟกต์ข้างนอกด้วย อ่ะ เรามาฟังเสียงเอฟเฟกต์ข้างนอกเนาะ ที่ผมต่อใช้งานเนี่ย ฮัลโหล นี่ครับ เช็ค หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือเอฟเฟกต์ข้างนอก เช็ค หนึ่ง สอง สาม ซึ่งเอฟเฟกต์ข้างนอกเนี่ย มันจะมีเสียงหลากหลายให้เราปรับ มีหลายยี่ห้อนะ อย่างตัวนี้เป็นของ Alesis นะครับ
มันก็มีพวก ที ซี Electronics ด้วยนะ ของ Yamaha ด้วย เอฟเฟกต์ Yamaha เนี่ย แต่ที่นิยมกัน Alesis นี่ก็ถือว่านิยมนะครับ แต่ถ้าเราจะไลฟ์สดร้องเพลง ถ้าเราไม่ไม่ต้องการอะไรมากเนี่ย เอา เอฟเฟกต์ในตัวของ mix ก็ได้แล้วนะ แต่ถ้าใครอยากได้เสียงที่หนาๆหน่อย รายละเอียดเสียงอะเยอะๆหน่อย คุณต้องใช้เอฟเฟกต์ข้างนอก ซึ่งจะดีนะ ถ้า mix ราคา สองพัน กว่าบาท ส่วนมากจะเอฟเฟกต์แบบเป็น delay แล้วก็มี repeat ปรับแค่สองตัวสามตัว
อ่ะ มาดู นี่ครับ ตัวนี้ครับ น่าจะเห็นนะ ยี่ห้อซุก S U K E ของจีนนะครับ สองพัน กว่าบาท สองพัน นิดๆ อันนี้เป็น ยู เอส บี นะ เราเสียบ ยู เอส บี ฟังเพลงได้ด้วยนะครับ ก็มี channel ให้ใช้งาน มีลายเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ช่อง ช่องนี้ก็คือคุมด้วย channel channel นี้ อันนี้เป็น main mix ตัว main มันนะครับ อันนี้ช่องของเจ้าตัว ยู เอส บี ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นช่องทางใส่ไมค์ ใส่ไมค์ครับ ใส่เพลงก็ได้ ใส่เพลง คือจากเครื่องเล่นซีดีอะไรเงี้ย หรือว่าจากโน้ตบุ๊กมาใส่เนี่ย เปิดเพลงใช่ไหม แล้วนี่ก็คือใส่ไมค์หรือใส่เพลงก็ได้นะ ของจีนเขาทำมาเป็น ห้า โวลต์ ไฟ phantom ตัวนี้ ดูดิ <laughs> ถอดปลั๊กแล้วไฟยังติด <laughs> มัน ห้า โวลต์ไง ต้อง ต้องใช้ไมค์อย่างเงี้ย ไมค์ของจีนน่ะ มันจะออกแบบมา ห้า โวลต์นะ จีนเขาผลิตจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา <laughs> เขาจะไม่มี standard เหมือนคนอื่นเขา เขามี standard ของเขา <laughs> ถ้าเป็นญี่ปุ่น พวกอเมริกา ยุโรปนี่เขาจะมี standard ไฟ phantom ต้อง สี่สิบแปด จีนเขาทำมา ห้า โวลต์อ่ะ ผมเช็คแล้ว มัน ห้า โวลต์ <laughs> คิดว่ามันเสีย มันไม่เสีย มันเป็น ห้า โวลต์ แล้วไมค์เขานะ เนี่ยเขาก็ทำมารองรับไฟ ห้า โวลต์จากตัวเนี้ย ถ้าเราซื้อ mix จีนก็ต้องซื้อไมค์จีน ใช้ ใช้ด้วยกันได้ แล้วก็แปลงเป็นหัวแจ็คตัวนี้นะ
ก็ตัวนี้ ขายแค่พันแปด <laughs> ซื้อมา สองพัน กว่าบาท ว่าจะขายก็พันพันแปด ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าอะไร มัน ผมซื้อมาแล้วผมต้องใช้หลายตัวเวลาไปเล่นปีใหม่ ต้องมีไมค์หลายตัว แต่ว่าถ้าจะเอาไปใช้ เล่นดนตรีไลฟ์สดเงี้ย ได้ เล่นเล่น คนเดียว folk song อ่ะ หรือสองคนอ่ะได้ เพราะมีสอง channel กีตาร์ แล้วก็ไมโครโฟน แนะนำตัวนี้ให้ใช้ไมค์ dynamic หรือว่าไมค์ลอยมาเสียบเนี่ย ไมค์คอนเดนเซอร์มันห้าโวลต์มันต้องไปหาไมค์ ของจีน ราคาอันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ผมก็มี ที่เสียงหวานๆเมื่อกี้นะ จะเป็น ตัวของ เอฟเฟกต์ Alesis ข้างนอก ต่อเข้า ต่อเข้าช่องนี้ ช่องเอฟเฟกต์ ช่องเอฟเฟกต์ แล้วก็มาเอา มา control ที่ตัวนี้ เอาไมค์มาเข้า เอาไอตัวเสียงจาก Alesis เอฟเฟกต์ข้างนอกมาใส่ที่นี่ แล้วก็ control เนี่ย หรือว่าถ้าเราใช้เอฟเฟกต์ในตัวมันก็คือ จุด ตรงนี้ มันจะมีปรับ นะ ปรับ เนี่ย delay นี้ repeat สีแดงจะเป็น volume volume เรื่องเร่งขนาดเอฟเฟกต์ ครับ ก็ ถ้าเราเล่น แบบไม่มี mix ช่วยมันจะลำบากนะ คุมเสียงลำบาก mix ช่วยจะช่วยได้เยอะแล้วคุมเสียงได้ง่ายกว่านะ เอามาลองกับกีตาร์ก็ได้ เดี๋ยวผมต่อกลับเข้าไปใหม่นะ แล้วเช็ค ผมก็ใช้ไมค์ลอยเสียบเข้าช่องช่องแรกนะ เช็ค อันนี้เพลงนะจาก ยู เอส บี
เข้าใจดีว่าเธอ
เสียงก็ใช้ได้นะ
อยากเจอวันที่ดีกว่า เธอหมดฝันกับวันผ่าน
นะเป็นไง เดี๋ยวผมดูก่อน ต่ออะไรผิดหรือเปล่า นี่ เออ เมื่อกี้ เสียบแจ็คผิดไปตัวหนึ่ง <laughs> อ่ะ Echo ไม่ใช่ Echo Reverb ตัวนี้เสียง Reverb เอฟเฟกต์ข้างนอก อ่ะ ตัวนี้เอฟเฟกต์ในตัว ก็ แตกต่างกันไม่มากนะครับ แต่เสียงจะหนากว่านะครับ เอฟเฟกต์ข้างนอกหนากว่า อันนี้เอฟเฟกต์ในตัวก็จะ อนาล็อกกันนะ เป็นอนาล็อก ถ้าเอฟเฟกต์ ข้างนอกเป็นดิจิตอลนะ เป็นดิจิตอล เสียงก็จะหนา ใช่ไหมครับ อย่างนี้เราก็เล่นกีตาร์ร้องเพลงได้สบาย เสียงเพลงก็จะดีขึ้นนะ เอาแค่เอฟเฟกต์ข้างในลองดู นะ ประมาณนี้ อ่ะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกีตาร์ดูนะครับ เป็นไงประมาณนี้ครับ อันนี้เสียงจากเอฟเฟกต์ข้างในตัวของ mix ตัวสีส้มนะครับ mix ซุกนะครับ
เราก็จะคุม volume ได้ volume พวกกีตาร์ เร่งเสียงเร่งอะไรได้จาก mix ใช่ไหม ทำให้เสียงมัน balance ดีกว่า ซึ่งลงทุนอีกนิดหน่อยเนี่ยมันก็จะได้เสียงที่ดีกว่าใช่ไหม อย่างน้อยก็มีเอฟเฟกต์ มีเสียง Echo อย่างเงี้ย
จากวันนั้น ที่เธอจากฉันไป นะเป็นไง พอดีผมไม่มีขาตั้งไมค์ ไมค์ลอยตัวเนี้ย <laughs> ผมพูดจากไมค์คอนเดนเซอร์ <laughs> มันก็เลย ร้องเพลงไม่ได้ ก็พอจะรู้เนาะ ถ้ามีเอ็กโคก็ช่วยได้เยอะนะครับ บางคนร้องเพลงดีมากเลยนะถ้ามีเอ็กโคหน่อยช่วยเพลงจะออกมาดีมากนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำแค่นี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับโอเคครับสวัสดีครับ